ก็ทุกครั้งที่ออกเดินทางครับ ประสบการณ์ใหม่ๆมันก็เข้ามาอยู่เสมอครับ จนบางครั้งเราคิดว่าปลายทางหรือเปล่า มันคือความหมายของการเดินทางครั้งนั้นๆ และการเดินทางครั้งนี้มันก็ไกลที่สุดในชีวิตของผมครับ ด้วยการเดินทางกว่า 2,000 กิโลเมตรครับ และงบประมาณที่จำกัด และวันเวลาที่มีจำกัด เพราะเวลาได้แค่นั้นแหละครับ มันก็ต้องวางแผนกันอย่างดีครับ เพราะปลายทางของเราอยู่นู้นสุดประเทศลาวครับ ก็ทุกการเดินทางเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่กล้าออกจากบ้าน บ้านในครั้งนี้มันใหญ่กว่าครั้งไหนๆครับ บ้านที่ผมว่านี่ก็คือ ประเทศไทยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านพรมแดนในข้ามไทยลาวครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 ครับ หนทางเรายังอีกยาวไกลครับ ตอนนี้เราอยู่แค่สุดประเทศไทย เรากำลังจะไปสุดประเทศลาวครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะร่วมเดินทางไปพร้อมๆกับเราครับ กับรายการไม่กี่บาท รายการที่ทำให้คุณรู้ว่าเรื่องเงินไม่ใช่ข้ออ้างของการเดินทางอีกต่อไปครับ ไปเลยไหม ฝนกำลังตกครับ ผมว่าปลายทางบรรยากาศน่าจะดีครับ เดินทางกันเลยดีกว่า ไปครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ฝั่งลาวแล้วครับ
ครับ
เราจะเดินทางไปแล้ว การเดินทางของจริงเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้แล้วครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีขนส่งบ่อแก้วครับ จาก ตรงด่านมาถึงตรงนี้ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เมื่อกี้นั่งรถมาตั้ง300เนี่ยโคตรแพงเลย เราก็มาถึงแล้วครับบขส.บ่อแก้ว เพื่อจะเดินทางไปต่อที่อุดมไซครับเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงในการ ไปถึงอุดมไซครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเส้นทางเป็นยังไง จะโหดจะเรียบจะขรุขระจะฝนอะไร เราก็ไปครับ
ก็ปีแล้วก็ขึ้นรถกัน ปีคือการซื้อตั๋วครับ การเดินทางไปอุดมไซในราคาอยู่ 90,000 กีบ รถมีเที่ยวเดียวนะ 9:30 ก็อย่างที่บอกเป็นตอนแรกนะต้องเดินทางกัน 5-6 ชั่วโมงไปเลย แต่วิวนี่มันทำให้ลืมไปเลยว่าเดินทางมาไกลแค่ไหนครับ คือวิวมันเป็นภูเขาสลับซับซ้อน หมอกตลอดทาง อากาศที่เย็นสบาย ต้องลองมาสัมผัสดูครับว่ามันเย็นขนาดไหน กับที่นี่เส้นทางประเทศลาวครับ
ครับตอนนี้เป็นเวลาจะ4 โมงแล้วเรายังอยู่กันที่ เส้นทางหนึ่งแล้วกันเราใกล้ถึงอุดมไซแล้วครับตอนนี้ก็แวะข้างทางซื้อของกัน จอดแวะกันอย่างนี้แหละครับ นี่แหละ วิถีชีวิตครับ
ก็นั่งรถชมวิวกันนะเพลิน เวลามันก็เตลิดมาถึง5 โมงเย็นครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่น่าจะเป็นครึ่งทางของการเดินทางของทริปนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองไซครับ เสียดายครับ มาถึงนี่ก็เย็นแล้ว วันนี้คงไม่มีเวลาเที่ยว เดี๋ยวเราไปหาที่พัก นอนเอาแรงกันดีกว่า พรุ่งนี้เดินทางกันต่อตอนเช้าครับ ก็ร่างกายได้พักสักนิด สมองได้พักสักหน่อย เมื่อคืนแล้วก็มานอนกันที่นี่ครับ 100,000 กีบ แต่ก่อนเดินทางในเช้านี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่บนรถ กำลังจะไปพงสาลีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมง จุดหมายปลายทางเราวันนี้คือพงสาลีครับไม่รู้กี่ชั่วโมงถึง ไปครับ
ส่วนตอนนี้ก็ต้องโบกมือบายบายเมืองอุดมไซ แล้วก็ไปสู่จุดหมายอย่างเมืองพงสาลีครับ ก็ราคาของพี่คันเขียวนี้ก็อยู่ที่ 80,000 กีบ ก็ดูระยะทางก็ประมาณ 230 โล มันก็ไม่น่านานครับ แต่ที่ไหนได้ โอ้โห รอไปจน 7-8 ชั่วโมงนู่นแหละครับ แต่วิวนี่ผมบอกเลยว่ามันลืมเลยครับว่ามันไกลแค่ไหนอ่ะคือผ่านภูเขาลูกนู้นออกภูเขาลูกนี้ผ่านหมู่บ้านนั้นออกหมู่บ้านนี้แบบเจอวิถีชีวิตต่างๆ สวยงามใช้ได้ครับเขาก็ไม่ได้ขับกันทีเดียว 7-8 ชั่วโมงครับเขามีจุดพักรถด้วยจุดพักกินข้าวด้วย แต่จุดพักรถนี่ไม่ธรรมดาครับคือมันมีธารน้ำแล้วพี่เขาก็ล้างรถกันตรงนั้นนะครับมันสวยสวยไปอีกแบบนะ ไฮไลท์ของเส้นทางนี้นะผมว่ามันน่าจะเป็นตลาดที่อยู่ติด ภูเขาอ่ะคือวิวมันสวยมากเลยครับคือไม่ได้ลงไปซื้ออ่ะยืนดูก็พอแล้วอ่ะยืนดูก็อิ่มแล้วครับ สวยจริงๆครับต้องลองมาดูครับ
ไกลเหมือนกันนะพงสาลี เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราพาทุกท่านมาถึงที่พงสาลีแล้วครับแคว้นเหนือสุดของประเทศลาวครับ เราเดินทางจากอุดมไซมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 9 ชั่วโมงได้ครับโคตรไกลเลย ก็ เดี๋ยวเราไปหาที่พัก ไปหาอะไรกิน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันคืนนี้ดีกว่า หวังว่าท่านผู้ชม จะคงยังไม่เหนื่อยกับผมนะครับ ร่วมเดินทางไปกับเราครับ กับไม่กี่บาทที่นี่ที่พงสาลีประเทศลาวครับ มันหนาวเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันที่3ของการเดินทาง ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภูฟ้าโฮเทลครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4ครับคุณผู้ชม อากาศหนาวมากเลย ไม่รู้ว่าผมเปิดแอร์เย็นหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เราไปดูหมอกกันครับ เขาบอกว่าเด็ด เดี๋ยวมานอนกัน ง่วง ประมาณตี 4จะเอาไปเป่าคุณผู้ชม
ครับตอนนี้เป็นเวลาตี 5ครับ เราก็กำลังเดินทางขึ้นภูฟ้า เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม โอ้ เต็มเลย ภูฟ้าไปทางนี้ป่ะครับ อ๋อครับ ขอบใจอะไร ยังไม่ถึงเลย ใกล้แล้ว ใครสุขภาพไม่ดี จ้างรถขึ้นมาเถอะครับ ผมรู้สึกเริ่มเหนื่อย พูดแบบแบกิวเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภูฟ้า โอ้ทางมันสูงมากเลยครับ พอดีกว่าเหนื่อย ครับคุณผู้ชม ที่เราเดินมาตั้งไกลเมื่อกี้นี้ เป็นแค่ทางขึ้นครับ ตรงนี้แหละ คือทางเข้า ภูฟ้าครับเขาบอกว่า อีก 431 ขั้น กลับดีไหม ไปครับ ภูฟ้าข้างบน รอเราอยู่ 431 ขั้นเอง จิ๊บๆครับ คุณผู้ชม เรามาถึงแล้วยืนนี่ว่ะ เราถึงแล้ว จุดสูงสุดของพงสาลี ครับ ข้างหลังผมคือภูฟ้า เราถึงแล้ว เราก็ขอนมัสการภูฟ้าหน่อยละกัน
ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเดินขึ้นบันไดมา 431 ขั้น ใช้เวลากว่า 40 นาทีเลยนะ ก็ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ 1,600 กว่าๆเนี่ยแหละครับ หรือจะเทียบเท่าก็ประมาณดอยสุเทพบ้านเราเนี่ยแหละครับ เห็นวิวแบบนี้ ผมว่ามันคุ้ม ที่จะเหนื่อยครับ
ครับเช้านี้กินกันง่ายๆครับขอบคุณ หน้าตรงวงเวียน ครับ อากาศแบบนี้ต้องกินอย่างนี้ครับ
ก็ใช้พลังงานในการเดินขึ้นภูฟ้ากันนานพอสมควร ลงมามันก็ต้องเติมพลังกันหน่อยครับ กินง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใส่น้ำปลา ใส่ซอสสักนิด เฮ้ย เขาคิดได้ว่า ตารางรถมัน 7:30นี่หว่า
เรากำลังเดินทางไปหาดสา ไม่รู้มีรถหรือเปล่า เดินมาแล้วอะไม่โบกด้วย พลาดครับตกรถครับ ตอนเช้าตกรถไปแล้วรอบนี้
ก็นั่นแหละครับ อุปสรรคครั้งแรกของการเดินทาง มันก็มาทักทายเราจนได้ครับ แต่ มันก็ไม่ใช่ปัญหาของการเดินทางของเรานะครับ เราก็เลยได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ
โบกรถครับโบกรถ
กับการโบกรถครั้งแรก โบกครั้งแรกพี่เขาก็จอดรับเราเลยครับ ก็การเดินทางครั้งนี้ มันอาจทำให้เราเดินทางช้าขึ้น แต่มันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรมากขึ้น จากน้ำใจพี่ๆชาวลาวครั้งนี้จริงๆครับ ผมต้องกราบขอบคุณ พี่ๆชาวลาวครั้งนั้นจริงๆครับ
And you call yourself my friend. But I know why you're here.
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านหาดสา เราก็มาถึงกันแล้ว โบกรถมาครับ ตอนนี้เราก็ มาอีกที่หนึ่งของพงสาลีครับก็คือ บ้านหาดสา สุดทางถนนนะครับ ก็ ต้องไปต่อเรืออะไรจริงๆแต่วันนี้เราตกเรือแล้วครับพลาดแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราพักกันที่นี่แหละ พรุ่งนี้เช้าเราก็เดินทางกันต่อครับ เราก็ได้ที่พักตรงนี้มา ในราคา 70,000 กีบ ก็ประมาณ300กว่าบาทครับทริปนี้ ใกล้จะสิ้นสุดแล้วครับ แล้วก็ จะไปหาวิธีกลับบ้านกัน จากตรงนี้แหละ <coughs> ที่นี่ บ้านหาดสาพงสาลีครับ
ก็หาดสาเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ อารมณ์เป็นเหมือนเมืองท่าที่อยู่ติดแม่น้ำอูครับ จะล่องเรือไปเมืองง่อยเมืองเขียวอะไรกันที่นี่แหละครับ ก็ ในอดีตหมู่บ้านเนี้ย เป็นทางหลักเลย ทุกคนยังไงก็ต้องผ่าน ถ้าจะไปเวียงจันทร์ก็คือต้องมาผ่านที่นี่แหละครับ แต่ที่นี่มีรถลาเดินทางสะดวกขึ้น เขาก็เปลี่ยนเส้นทางไปนั่งรถกัน เพราะเรือมันอันตรายเหมือนกันครับ มีร้านค้า ร้านข้าว 2-3 ร้านครับ ราคาไม่แพง
ผมว่าอันนี้แหละที่เด็ดเลย
แถมบรรยากาศใช้ได้ครับ
ไข่เจียว
กินข้าวไปมองแม่น้ำไป
ข้าวเหนียว นี่แหละ
แจ๋วเลยครับ
มันต้องอย่างนี้ครับ
วันที่ 4 ของการเดินทางครับ เราเดินทางกันมาหลายพันกิโลแล้ว รู้สึกเริ่มเหนื่อยล้าครับ ก็เลยออกมาหน้าบ้าน มาเจอวิวแบบนี้ ผมว่า มันทำให้ลืมเรื่องราวที่หนักๆที่ผ่านมา ได้ดีเลยครับ จนเราลืมแปรงฟันครับ ก็นั่นแหละครับคือเรื่องราวของ ทั้งหมดที่บ้านหาดสาครับ เก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ออกไปโบกมือ
แม่ไปแล้วเด้อ
bye bye ป้าเจ้าของที่ดูแลเราอย่างดี
<laughs> เดี๋ยวที่มาเที่ยวพาหมูมัน
คลิปนี้ผมต้องขอบคุณ
นอน
ป้าจริงๆครับ
ไปแล้วเด้อ
ก็รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ มันจะต้องเดินทางอีกไกลครับ เห็นป้าเขายืนขายข้าวโพดก็เลยแวะอุดหนุนป้าเขาหน่อย ป้า มัดหนึ่ง แต่การเดินทางครั้งนี้ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ ไปปี้กันบนเรือครับก็ไม่รู้ว่าเส้นทางเส้นนี้ มันจะสวยแค่ไหน เดินทางไปพร้อมๆกับเราเลยครับกับไม่กี่บาท
เรากำลังไปเมืองขวาครับท่านผู้ชม เดินทางกันต่อครับ
ถึงแม้ว่าถนนจะสุดแต่เราก็ไม่คิดจะหยุดเดินทางกันต่อครับ ก็แบกกระเป๋าลงเรือแล้วก็มุ่งสู่จุดหมายอย่างเมืองขวาครับด้วยราคาเรืออยู่ที่ 60,000 กีบ ก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเก่าแก่สมัยนู้นที่รถยังไม่เป็นที่นิยมครับ ใครได้อยู่ phongsali แล้วจะเดินทางไปอย่างเมืองหลักๆอย่างเช่นเมืองหลวงพระบาง หรือนครหลวงเวียงจันทร์ ต้องใช้เส้นทางแม่น้ำอูเส้นทางนี้แหละครับ เป็นไงครับ feel ใช้ได้ไหมครับ ก็ feel กำลังดี วิวกำลังเพลิน แต่อยู่ๆเครื่องมันก็ไม่เบิดซะงั้น ก็พี่เขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่มีปัญหา
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างหลังผมนี่จะน่าจะเป็นเขื่อนน้ำอูนะครับ เราลองต่อรถไปเมืองสัมพันธ์ เพื่อจะไปเมืองขวาครับ เดินทางกันต่อครับ
ก็นั่งเรืออยู่3 ชั่วโมง ก็มาถึงสุดทางของเขื่อนแม่น้ำอูก็คือเมืองสัมพันธ์ครับ เราก็ต้องเดินทางกันต่อ ก็เมืองสัมพันธ์นี้ก็เหมือนที่ต้องเป็นทางผ่านที่จะเดินทางไปยัง
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองสัมพันธ์
เมืองขวา ไม่ว่าจะนั่งเรือไปหรือว่าจะนั่งรถไป แต่เส้นทางนี้ เหมือนจะไม่มีเรือนะครับ ก็คือต้องนั่งรถเข้าเมือง กันอีก 10,000 กีบ แล้วก็นั่งรถกันยาวๆไปอีกประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อจะถึงเมืองขวาครับ
เมืองขวา
ก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าเมืองที่ไม่ได้อยู่ในแผนของเรา มันจะสวยงามได้ขนาดนี้ ก็เราเดินทางจากเมืองสัมพันธ์มา ก็ราคารถที่เรานั่งมาก็อยู่ประมาณ 50,000 กีบ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 5 โมงกว่าแล้วครับ ที่พักและอะไรเราก็ยังไม่ได้จองเลย ก็มาดูพร้อมๆกันนะครับว่า เมืองเล็กๆน่ารักเมืองนี้ จะมีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง ที่นี่เมืองขวาพงสาลีครับ
เอาละที่บ้านพักเรียบร้อยแล้ว ผมหา location อย่างดีมากครับ ชื่อเรือนพักว่า มโนธรรมเกสต์เฮาส์ครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ นี่แหละครับ คุณผู้ชม โอ้โห วิวกับห้องพักราคา 50,000 กีบครับ เดี๋ยวดู
ก็อย่างที่เห็นนะครับไฮไลท์ของเมืองขวาก็น่าจะเป็นสะพานสลิงตรงนี้แหละครับ ที่ทอดยาวไปยังฝั่งเมือง และเห็นวิวแม่น้ำทั้งสองฝั่งนี่แหละครับ ก็เมืองขวานี้ค่อนข้างคึกคืนคึกคักครับ เพราะเนื่องจากนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเวียดนาม อย่างเมืองเดียนเบียนฟู หรือจะไปซาปา เขาก็นิยมพักกันที่นี่แหละครับ ก็เหมือนวันนี้ว่าจะมีงานบุญ ก็ค่อนข้างคึกคืนคึกคักกันหน่อย ก็แอบไปดูปฏิทิน เฮ้ย วันนี้มันเข้าพรรษานี่หว่า เมืองขวานี้ก็มีงานเข้าพรรษาเหมือนกันครับ ไป เราไปดูบรรยากาศกันครับ
วันนี้เป็นวันที่ 5 ของการเดินทาง เรากำลังเดินทางไปอีกเมืองนึงครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่คิวรถของเมืองขวาครับ เราเดินทางกันต่อครับไปเจอกันครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ หลวงน้ำท่าแล้ว ฝนตกฮะ เดี๋ยวเราไปหาที่พัก กันก่อนแล้วกัน ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ห้องพักแล้ว เป็นห้องพักชื่อวีล่าเกสต์เฮาส์70,000 กีบครับ พาไปดูห้อง
ก็จากบ้านกันมาไกลตั้ง 4-5 วัน หลายพันกิโลเมตร เราก็มาทิ้งท้ายกันที่เมืองหลวงน้ำทาครับ เมื่อกี้ที่อัดคลิปมาก็อย่าเพิ่งด่าเราแล้วกัน เราอ่านผิดครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เขาว่ากันว่าเมืองนี้มีจุดที่น่าสนใจอยู่หลายจุด แต่เวลาเราก็คงจะไม่พอครับเรามีเวลาเที่ยวแค่วันเดียว เราก็จะพากันไปเท่าที่ไปได้แล้วกันครับไปเราไปเที่ยวเมืองหลวงน้ำทากัน
ครับผู้ชม กิจกรรมที่นี่ก็คงนี่แหละครับ Bicycle Trip ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดสามัคคีไซ ถ้าผมอ่านชื่อผิดนะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดของ หลวงน้ำท่าครับ ขึ้นไปดูข้างบน ไปครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่หลวงน้ำท่า Night Market เนาะ บรรยากาศค่อนข้างคึกคืนนะครับ จะหาของกินดึกๆ ไก่ทอดลูกชิ้น อะไรก็กันที่นี่แหละครับ ที่นี่เขาจะเปิดประมาณ 4 โมงถึง 5 ทุ่มครึ่ง ครับบรรยากาศใช้ได้ครับ อยู่ตรงถนนหลักของหลวงน้ำท่า
ก็นั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ไปสัมผัสมา ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาเที่ยวเมืองละนิดเมืองละหน่อย แต่เชื่อเราเถอะประสบการณ์ที่เราได้มาจากทริปนี้ มันมากเกินคำบรรยายจริงๆครับ เราว่านะบางทีอ่ะจังหวะชีวิตมันก็ต้องลิขิตให้ตัวเองออกเดินทางกันบ้างแหละครับ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แค่ออกจากบ้านประสบการณ์ใหม่ๆมันก็เข้ามาแล้วครับ ยังไงเราก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเราพูดไม่ชัด หรือข้อมูลผิดพลาดไป แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ฟังตั้งแต่ต้นยันจบขอบคุณจากใจจริงๆครับ ก็อย่าให้เรื่องเงินเป็นข้ออ้างของการเดินทางนะครับถ้าอยากเที่ยวก็ออกมาไม่กี่บาทหรอกครับ เจอกันทริปหน้าครับ แล้วเราจะเล่าให้ฟังใหม่ไปละ
ไปทางไหน